สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่องโดโดซิ่งวิถีคนเลี้ยงช้างนะคะ วันนี้เราได้สั่งดิน เพิ่มอีกหนึ่งคันรถนะคะ
มาเลยครับ
เพื่อมาให้กับน้องออมทองนะคะ
ช่วงนี้
ถอยได้เหรอ
แล้วแต่
วันนั้นเข้ามาฝั่งนู้นค่ะ ใช่
เรียนครับเรียนมาถอยมา
ถอยมาฝั่งนู้น ลองลองลองเดินไปดูทางก่อนก็ได้ค่ะ กลัวไม่ได้ เพราะว่ามันมีมันมีหลุมอยู่ค่ะ
อ่าจับมือหน่อยเลยจับมือหน่อย จับมือหน่อยเลย
อืม
อืม
เนี่
อ่า
ยตกใจนึกว่าจะทำอะไร
อืม
เดินเดินดูก่อนค่ะ เพราะว่ามันมี มันมีร่องตรงนั้นนะคะ ว่าจะมาได้หรือเปล่า กลัวมาไม่ได้ค่ะ ได้ไหมคะ อ๋อได้ จ้าจ้า
ครับ วันนี้ให้พี่ให้น้องออมทองนะครับ ไม่ยอมครับผม เห็นพี่ เห็นพี่ใบทองเล่นทราย ก็เลย เอาเพิ่มอีกนะครับ เพิ่มให้เพราะว่าตรงนี้จะเป็น เป็นหลุมนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลุมเป็นบ่อ เวลาน้ำ จะค้างตรงนี้นะครับ ก็ จะมาเทตรงนี้ให้มัน นูนขึ้นสูงขึ้นเวลาฝนตกจะ ไม่ให้แฉะหรือว่าจะไม่ให้น้ำค้างนะครับ วันนี้ก็ จัดให้ น้องออมทองหน่อย
เอา ไม่เอาช้างออกเหรอ
ครับ
เอาช้างออกดิ เดี๋ยวเขาจะเอารถมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงลง
ลุงคะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ลง
ไม่ได้ยินน่ะ ก็เอาช้างออกสิ
อ่า
อันนี้ก็นึกว่าแต่จะให้ย่า เดินตาม เอาเอาออกเลย
การเตนันยองอันน่ะเจ้ากู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาช้างออกแป๊บนึงค่ะ
รอรอก่อนรอก่อน
เออเอาแก้ออก
มา มา มา
<laughs> เอาเอาช้างออกแป๊บนึงค่ะ
พลายบัวทอง
อ๋อ เอ๊ะ เดี๋ยว เฮ้ย
หืม
ครับ
ยก
พลายใบทองหรือใบทองไม่ใช่บัวทอง
เฮ้ยเว้ย
ใบค่ะ
ใบทอง
จ้ะ
ไป
ตัวตัวนู้นใช่ไหมครับตัว
ใช่ไม่
ตัว
ตัวนู่นค่ะนะ
เออ
จ้ะกินยืนกินหญ้า
อ๋อชื่อชื่อของชื่อของเขา
ชื่อเขา อันนี้ชื่อออมทองค่ะ
ออมทอง
จ้ะ
มาเลย
หูทิพย์ก็เหมือนหูของคนเนี่ยเนาะเวลาเรานึก
เอ๊ะ
เรานึกถึง นึกถึงว่าแบบช้างมีหูทิพย์เนี่ยช้างก็จะรู้เหมือนกับเราเราก็นึกไปก่อนเราก็รู้ไปก่อน
ค่ะ
เหมือนกับแบบเดียวกัน
ไปครับ
<coughs> เหมือน <laughs>
เอา
ก็
เดี๋ยวไปผูกไว้ตรงนู้นแป๊บนึงจ้ะ
เออเอาเอาขาให้ขึ้นเลยอะ
เอา
จ้ะ
<laughs> เอาขางอให้ขึ้นเลยอะ เดี๋ยวเอาต้องเก็บต้องเก็บอะไรก่อนนะ
ค่ะไม่ไอ้บึนตอเตไหน
เก็บอยู่เก็บอยู่ครับ
อืม
คุณจะเก็บก่อนค่อยเอาดินมาบ่
ครับ
เมื่อกี้ก็ไปแป๊บเดียวเนาะเขาเก็บฝั่งนี้อยู่ค่ะเขายังไม่ได้เก็บฝั่งนี้ตอนแรกว่าจะลงอันนี้ก่อนแล้วแฟนบอกว่าให้ลงนี่ก่อนค่ะ
อ๋อ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลงตรงนู้นใช่ไหม
จ้ะ
เก็บทำความสะอาดก่อนครับ
เอาเอาเอาใบแบบนี้ไปทำปุ๋ยใช่ไหมครับ
เอาไปทำปุ๋ยก็ได้ครับ
เออ
เอาไปเอา
ก็เอาขี้ไปทำกระดาษเนาะ
ครับ
ขี้ทำกระดาษทำอะไรได้
เพราะว่า เอามาเอามารถหนึ่งแล้ว จะให้ มันเป็นหลุมไง
อ๋อ
มันเป็นหลุมตรงนี้
เป็น อืม เวลาเหยียบไปเหยียบมาก็จะแข็งเนาะ
ค่ะ แข็งแล้วค่ะ
แล้วเขาจะขุด ไม่ไม่ขุดออกด้วย
ไม่ค่ะ
อ๋อ มีช่วงช่วงนี้รถก็ไม่ค่อยมีงานเหมือนกันเนาะ
อืมค่ะ
เราก็ แบบเดียวกันโอ้ ร่วงเลย แต่ที่โควิดเข้ามาเนี่ยเหมือนกับเขา จะให้เราจัดทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้ให้มี เหมือนกับเนี่ย บ้านก็ถนนก็ว่างอะไรอย่างเงี้ยก็เวลาทำทำงานก็ทำทำได้สะดวก เหมือนกับทำปรับปรุงอะ <chuckles> ปรับปรุงใหม่ ทางเข้ามามันรกเนาะมันรกแบบมันเป็นเหมือนอะไรที่แบบมันไม่ชวนท่องเที่ยวอะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า <clears throat> แต่คนโตอะเขารู้เนาะ
จ้า
คนโตในบ้านเราเขารู้ว่า สมควรจะทำยังไง ใจเราเนี่ยเหมือนกับเราคิดไปก่อนแล้วแต่เจ้านายรู้เนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเบิกตังค์ก่อนเนาะ มันไม่มีตังค์ซื้อเงินสดอ่า ตังค์หมด
จ้า
ได้ครับ
<chuckles> เออครับ เนี่ยก็เหมือนกันแบบว่าเวลาเรา เราจะทำอะไรสักอย่างคือ เคยคิดที่บ้านว่า อืม มันมีของบ้านนู่นเนี่ยคือ ปู่ย่าตายาย หมดไปก็รุ่นเราเนี่ยรุ่นรุ่นเล็กเนี่ยรุ่นรุ่นนี้ก็จะจะเอาไปเก็บหมดแล้ว
จ้า
<chuckles> เหลือรุ่นหลังมาก็ ทำงานกันต่อเนื่องไปเนาะ
จ้า
ของบ้าน ถ้าไม่งั้นมันไม่มีคนทำอืม โต เออ เออ
เก็บกวาดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ
เออ
เอาลงตรงนี้บอกคุณ เอาลงตรงไหนบอกเขาดิ
ไม่ยอมครับ ไม่ยอมพี่ใบทอง เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นหลุมแล้วนะครับ
มันจะไม่ตกหลุมบ่นะ ทำไมไม่เทตรงนั้นเทตรงไหน เขาเดินหน้าไปใหม่ดิ เทไม่ได้
เฮ้ย
ได้เหรอ
เออเบียร์คุย นี่ครับเอาเลย
โอ้ ไหลมาตรงเดิม
เดินหน้าดิ
ขึ้นไม่ได้ อืม
เรียบร้อยดีนะครับ นี้ ได้สนุกแน่ๆครับ
อ่ะ ถือจะไปเอาตังค์มาให้เขา
ขอบคุณครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ นำ ทรายมาให้น้องออมทองนะครับได้ ได้เล่นได้นอนอย่างสบายอย่างมีความสุขนะครับ เมื่อวานก็พี่ใบทอง ได้ไปแล้ววันนี้ก็ไม่ยอมนะครับ วันนี้ไม่ยอม ออมทองไม่ยอมเหรอ อืม นี่ครับ เดี๋ยวตอนเย็นให้เล่นเต็มที่เลย ให้เล่นเลยนะ เฮ้ยอาปากหิวอย่างเดียวครับผม ไม่ต้องอะไรครับเรื่องเล่นไม่เท่าไหร่ครับแต่เรื่องกินนี่ก็ เรื่องกินไม่ต้องพูดถึงครับ เด็กชายคนนี้ครับ อ่า นะครับยัดได้อย่างเดียว ก็ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เมตตาน้องที่ช่วยน้องให้มีความสุขแล้วก็ ขอขอบคุณมากๆด้วยนะครับ ได้ทรายไหม นะครับ กับพี่ใบทอง แล้วก็นำโชค พี่เป็นนำโชคก็ได้อยู่นะครับ หนึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านผู้ชม เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ที่พ่อพ่อ เอฟ ซี ที่ให้ผมมาก็ ผมก็จะแบ่งใช้จ่าย ให้ดีที่สุดเลยนะครับผม ให้เป็นใช้แบบ เป็นเรื่อง ใช้แบบ จำเป็น ใช้ประโยชน์ได้นะครับผม ขอขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เฮ้เฮ้ดูครับ ขอขอบคุณในเรื่องเฮ้เฮ้ขอบคุณเลยเนี่ย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มากๆนะครับสวัสดีครับ